JBL Quantum Stream Wireless ไมโครโฟนหนีบปกไร้สายตัวใหม่จากตระกูล Quantum ใช้งานง่ายแบบ Plug and Play ที่เพียงแค่เสียบก็สามารถใช้งานได้เลยทันที ก่อนจะไปรับชมกันฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ แล้วก็ฝากกด Subscribe กับช่อง Mahajak Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมโบแว่นนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิป วันนี้เราอยู่กับ JBL Quantum Stream Wireless ที่เป็นไมโครโฟนหนีบปกเสื้อแบบนี้นะครับ ให้เสียงที่คมชัด สามารถตัดเสียงรบกวนได้ แล้วก็ยังใช้งานได้ง่ายสุดๆ ถูกใจเหล่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์และก็สายสตรีมเมอร์ไลฟ์สดแน่นอน และ JBL Quantum Stream Wireless การันตีการออกแบบด้วยรางวัล ไอ เอฟ Design Award สองพันยี่สิบสี่ ด้วยครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ในกล่องกันครับ ภายในกล่องก็จะมีเคสชาร์จไมโครโฟน สายชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี ตัว windscreen แล้วก็มีคู่มือครับ เรามาเริ่มกันที่เคสชาร์จกันก่อนเลยครับ วัสดุของเคสเป็นพลาสติก ด้านหน้าจะมีโลโก้ JBL และไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่เป็นแถบ สาม ขีดแบบนี้นะครับ ด้านหลังจะมีช่อง ยู เอส บี ซี ไว้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ครับ เมื่อเปิดเคสออกมาจะเจอกับไมโครโฟน หนึ่ง ตัวและ receiver หนึ่ง ตัว น้ำหนักของเคสชาร์จอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด กรัม ตัวไมค์อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสอง กรัม และตัว receiver น้ำหนักอยู่ที่ หก กรัม โดยรวมถือว่าเบามากๆเลยครับ ต่อมาเรามาดูตัวไมค์กันครับ ที่ด้านหน้าไมค์จะทำเป็น texture เพื่อให้จับได้สะดวกไม่ลื่นหลุดจากมือนะครับ จะมีโลโก้ JBL อยู่ตรงกลาง แล้วก็ไฟแสดงสถานะอยู่ด้านบนของไมค์ที่ด้านข้างจะมีหนึ่งปุ่มก็คือปุ่ม mute ที่มีไว้สำหรับปิดเสียงไมค์นั่นเองครับ ที่ด้านบนจะเป็นหัวไมค์สำหรับรับเสียง ซึ่งสามารถนำตัว windscreen มาติดได้เพื่อลดเสียงลม ด้านหลังตัวไมค์จะมีที่หนีบเพื่อใช้หนีบปกเสื้อเวลาใช้งานครับ ทีนี้มาดูที่ตัว receiver กันนะครับ ตัว receiver จะมีผิวสัมผัสที่เป็นแบบเดียวกันกับตัวไมค์เลยนะครับ โดยมีหัวเสียบเป็น ยู เอส บี ซี แล้วก็ด้านข้างจะมีช่อง ยู เอส บี ซี เพื่อใช้ในกรณีที่เราต้องการชาร์จแบตเตอรี่ให้กับอุปกรณ์มือถือและแท็บเล็ตของเราไปพร้อมๆกับการใช้งานไมโครโฟนครับ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มต้นใช้งานกันครับ อย่างที่บอกไปว่าใช้งานง่ายมากๆ เพียงแค่ plug and play ก็สามารถใช้งานได้ทันทีครับ โดยเริ่มจากการนำตัวไมค์และ receiver ออกมาจากเคส และนำตัว receiver ไปเสียบเข้ากับอุปกรณ์ โดยที่ตัวไมค์และ receiver จะทำการจับคู่กันโดยอัตโนมัติ และนำไมโครโฟนมาหนีบที่ปกเสื้อแบบนี้ เท่านี้ก็พร้อมทำคอนเทนต์แล้วครับ โดยระยะในการใช้งานสามารถใช้งานได้ไกลสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตร ส่งสัญญาณผ่านคลื่นความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แบตเตอรี่ตัวไมค์สามารถใช้งานได้นานสูงสุด หก ชั่วโมง และบวกกับเคสชาร์จอีก สิบแปด ชั่วโมง ทำให้เมื่อรวมกันแล้วสามารถใช้งานได้นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ โดยการชาร์จเพียง สิบห้า นาทีจะสามารถใช้งานได้นาน หนึ่ง ชั่วโมงครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ว่ามาอยู่ที่ M-Sphere นะครับ ที่งานเปิดตัวสินค้าใหม่ของ JBL แล้วก็นี่เป็นเสียงที่มาจาก JBL Quantum Stream Wireless นะครับเหน็บอยู่ที่คอผมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในงานว่าเรามีบูธอะไรกันบ้างนะครับไป ตอนนี้ผมพามาที่บูธของ JBL Party Box นะครับ เป็นบูธที่จะมีเสียงดัง ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูว่าเจ้าตัวระบบ noise cancelling ของ Quantum Stream Wireless เนี่ยมันเป็นยังไงครับ และนี่คือ noise cancelling ระดับ low นะครับ ระดับที่เปิดน้อยที่สุดนะครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ และนี่คือ noise cancelling ระดับ mid นะครับ หรือว่าระดับกลางนะครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ และนี่คือ noise cancelling ระดับ high นะครับ หรือว่าระดับสูงสุดเลยนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีครับ เดี๋ยวพาไปดูบูธต่อไปกันนะครับ ตอนนี้ผมพามาที่บูธ Portable Speaker ของ JBL นะครับ จะพามาทดสอบ Mic Effect หรือว่าโทนเสียงต่างๆของ JBL Quantum Stream Wireless ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปลองฟังกันครับ ตอนนี้ผมพามาที่บูธของ JBL Go สี่ นะครับ แล้วก็ใช้ Mic Effect ที่เป็นแบบ Natural หรือว่าโทนเสียงแบบธรรมชาติของตัว Mic JBL Quantum Stream Wireless นะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ ถัดมาคือบูธของ JBL Xtreme สี่ นะครับ กับ Mic Effect แบบ Powerful ที่มีโทนเสียงที่หนักแน่นขึ้นนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ ถัดมาคือบูธของ JBL Sound Gear Flame นะครับ กับ Mic Effect แบบ Bright ที่ให้โทนเสียงแบบคมใสนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ และนี่คือทั้งหมดของการทดสอบเสียงของ JBL Quantum Stream Wireless ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวาร์ปกลับไปที่สตูดิโอแล้วกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ JBL Quantum Stream Wireless ไมโครโฟนหนีบปกไร้สายที่มีฟีเจอร์ครบครัน ใช้งานได้หลากหลาย แถมยังเชื่อมต่อได้ง่ายสุดๆ ถูกใจเหล่า Content Creator แน่นอนสำหรับราคาของ JBL Quantum Stream Wireless ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หาซื้อได้ที่โชว์รูมมหาจักรทุกสาขา ร้าน Sound City ทุกสาขา และตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการ หรือสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มหาจักร ดอท คอม นะครับ และเพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าที่ท่านได้ไปนั้นเป็นของแท้ให้สังเกตที่สติ๊กเกอร์มหาจักร plus ที่แปะอยู่หน้ากล่องสินค้านะครับ และสแกน คิว อาร์ Code เพื่อลงทะเบียนรับสิทธิ์เป็นสมาชิกมหาจักร plus รับสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมาย และยังได้รับสิทธิประกันสินค้าเพิ่มอีก สาม เดือน อย่าลืมสแกนและลงทะเบียนกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมโบแว่นหมดหน้าที่แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ